ให้หยุดหยุดทำไมไม่ฟังเบล
ใครแย่ง
เป่า
เป้ากับใคร
สองคน
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แย่ง
เป็นผู้ชาย แย่งเบลเฉยๆเบลก็วิ่งไปเบลก็หยุดเบลก็วิ่งถอยหลังถอยหลัง
เขาทำอะไรเบล
ก็วิ่งตามก้นเบลตัว
เหรอ แล้วเบลทำไง
เบลก็หยุดจะดีเบลก็ไม่วิ่งอันเขาเบลก็หยุดหยุดทำไมไม่ฟังทำไมไม่หยุด
เขาดึงแขนเบลหรือว่าทำอะไร
ดึงแขนเบล เบลยืนอยู่นี้ เบล ยืนอยู่นี้หนูเพียงก็เลยแย่งเบลกันเบล หยุด ทำอะไรของกันนั่นน่ะ อยากได้เบล คนนั้นมันแย่งฉัน
เบลสวยหรือเปล่า
ใช่เบลสวยก็เลยแย่ง
เหรอ แล้วเบลชอบใครอ่ะ หึ
เบลก็ชอบคนนั้น
คนไหนลูก
คนไปเปิดแม่คะหนูไปโรงเรียนอีกได้ไหม
อะไรลูก ได้ค่ะ ไปทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ให้ไปค่ะ